ยงปรบมือดังๆต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บบุตรม.3ยังน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในบกพร้อมกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน ขอบคุณค่ะ เมื่อฟ้ามันนานพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ยืนงงเมื่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอนำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชามขอบคุณค่ะ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา ขอประทานโทษนะคะเด้อเสียงอีหลาเหียพี่น้องมานี่ เสียงไม่มาแต่ว่าใจเกินร้อยนะคะแม่จ๋า ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สุขคนกันแล้วกันค่ะ ลองในซอยอีหลาลองเนี่ยเด้อจ้า แม่จ๋า หอบเอาความฝัน มา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง หนูดีใจ มองยืนงงพ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา ขอบคุณค่ะ กราบลงตักลงเท้า ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ โอ้ยจังได๋เนอจะสิได้ลองให้เพิ่นฟังจังซี่ สะออนมาพ่อแม่ FC เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบพระคุณด้านหน้าเวทีนะคะที่มาให้กำลังใจอีหลาเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้เสียงอีหลาอาจจะ แหบเนี่ยจักหน่อยอันบ่ว่าจักหน่อยดอกจ้าแม่จ้าแหบอีหลีละแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะมื้อนี้สิไปลองอันคุณแม่จินตลาติ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะแม่
ค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งของเราสักครั้งนะคะ ทักทายกันก่อนหนึ่งเพลงเพราะๆในเพลงแรกนี้ แต่ยังไม่หมดนะคะ ความสนุกของเราน้องอุ๋งอิ๋งยังอยู่กับเรายาวๆค่ะ จะมอบความสุขให้ทั้งเสียงเพลงเพราะๆแล้วก็มอบโชคมอบรางวัลให้ด้วย มาเจอกันทั้งทีสวัสดีค่ะสาวน้อยของเราพูดคุยทักทายกันสักนิดหนึ่งค่ะน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องอีกสักครั้งนี่ทำไมคะพ่อนะอ่ะให้น้องอุ๋งอิ๋งรับรางวัลก่อนนี
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
่ โอ้โหนะพ่อพ่อแม่แม่ได้ชื่นใจนะวันนี้สาวน้อยอีหลาของพ่อพ่อแม่แม่นะมาเยือนถึงโคราชเลย สาวสวยของเราน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเยือนโคราช
ค่ะดีใจค่ะและก็เป็นเวทีแรกที่หนูมาเพราะว่า หนูก็ได้เป็นตัวแทนของ เถ้าแก่น้อย
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่ได้เห็นพ่อแม่ให้การตอบรับ ชาวโคราชให้การตอบรับ อย่างอบอุ่นแฮงค่ะ
วันนี้นี่ได้ข่าวว่าเตรียมเพลงแล้วก็เตรียมรางวัลมาแจกเยอะมากใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปเตรียมความพร้อมอีกสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้สนุกกันต่อแต่ก่อนที่จะไปเตรียมความพร้อมนั้นค่ะบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่เราได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีของเราทั้งสองภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนนะคะและก็บริษัทสยามวิชโก้จำกัดนั่นเองค่ะดังนั้นในโอกาสนี้ค่ะดิฉันแค่ขอเรียนเชิญทางด้านคณะผู้บริหารนะคะจากทางด้านของบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนค่ะเสียงปรบมือต้อนรับคุณปรมินทร์จวราผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะ ขออนุญาตให้ท่านได้ยินข้างๆน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็ทางด้านของบริษัทสยามวิชโก้จำกัดด้วยเช่นเดียวกันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวิชุดาพรหมโมบลรองประธานกรรมการบริษัทสยามวิชโก้จำกัดพร้อมกับทีมผู้บริหารค่ะ เรียนเชิญทีมผู้บริหารนะคะทางด้านฝั่งซ้ายมือของน้องได้เลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะทุกท่านที่อยู่ด้านบนเวทีที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะตอนนี้คือผู้ใหญ่ใจดีของเราที่รังสรรค์ให้เกิดงานดีๆในครั้งนี้ค่ะและในโอกาสแรกนี้นะคะทางด้านของผู้บริหารนะคะจากทางด้านบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนคุณปรมินทร์จวราจะได้ให้เกียรติในการมอบนะคะเป็นชุดกิฟต์เซตนะคะของที่ระลึกให้กับทางด้านของผู้บริหารจากทางบริษัทสยามวิชโก้จำกัด คุณวิชุดาพรหมโมบลนั่นเองนะคะเรียนเชิญคุณปรมินทร์ค่ะ นี่นะคะเสียงปรบมือค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะทางด้านของผู้บริหารจากบริษัทสยามวิชโก้จำกัดนะคะคุณวิชุดาพรหมโมบลค่ะ จะได้ให้เกียรติในการ คุณวิชุดานะคะจะได้ให้เกียรติในการมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับคุณปรมินทร์จาวลาผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนเสียงปรบมือเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะทางด้านของบริษัทสยามวิชโก้จำกัดนั้นยังมีของที่ระลึกมอบให้กับสาวสวยของเราน้องอุ๋งอิงนั่นเองนะคะเรียนเชิญคุณวิชุดามอบของที่ระลึกให้กับน้องอุ๋งอิงเสียงปรบมือมาเลยค่ะ นี่นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งทางด้านบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนและบริษัทสยามวิชโก้จำกัดนะคะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจดังๆอีกสักครั้งเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรามีด้วยกันเนี่ยหลายช็อตเลยเดี๋ยวช็อตแรกเนี่ย